กาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เคารพรักและฮักแพงเนาะทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวซีสายสกองคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ เฮาก็ห่างหายไปเนาะ สามมื้อบ่ได้ลงคลิปกันเนาะทุกคนเนาะ กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเนาะ จังได๋ก็ฝากฟังไว้ก่อนเนาะอย่าเบื่อผาเบื่อนายกันเนาะเนื่องจาก เฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งเนาะ คิดคอนเทนต์คิดแบบคิดอ่าสิถ่ายยังบ่ออกเนาะบ่ออกบ่เข้าก็เลยบ่ได้ถ่ายกันเนาะทุกคนเนาะ อีกอย่างเฮาก็ไปเสียหญ้าทางไร่เฮาแน่เนาะทุกคนเนาะ ทางหญ้าไร่มันเฮาเนาะ สิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแต่ตัวเก่าตัวเก่าก็มันสิน่าเบื่อกันเนาะทุกคนเนาะ จังได๋ก็ฝากฟังกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มากินส้มกันแหน่จักหน่อยกันเนาะ กินส้มหมากกะทันเนาะพี่น้อง แล้วก็เส้นขาวๆนี่เส้นมะคุงเนาะเพื่อแก้แก้เผ็ด แดดๆร้อนๆจังซี่เนาะเข้ากับบรรยากาศเนาะกินส้มกันเนาะทุกคนเนาะนี่ก็แจ่ว แจ่วแซ่บๆนะเนาะ แจ่วส้มๆ เผ็ดหวาน เข้าท่าอยู่เนาะพี่น้องมามามาพี่น้องเด้อ พ่อแม่พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลกะ มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ แก้เผ็ด คุยเลยว่าซั่น หมากกะทัน ภาษาลาวเอิ้นหมากกะทันเนาะ ภาษาไทยเราบ่รู้เอิ้นเอิ้นหมากหยัง ไปไทยห้าปีบ่จักบ่จักหมากกะทันเนาะ จักเพิ่นเอิ้นจั่งใด ตั้งแต่คลิปพุ่นแหละเนาะสองมื้อสามมื้อหลังมา คลิปเราลงซอยจุไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง เราลงคลิปซอยจุนั้นไปเนาะ เผอิญว่าเนาะเขากินเหล้ากินเบียร์กันอยู่นี่เนาะ อีกอย่างเราก็สิถ่ายคลิปถ่ายหยังก็แบบเพิ่นยังกินเหล้ากินเบียร์เนาะมันแบบเสียงดังเสียงรบกวนหลายเนาะเราก็เลยบ่ได้ถ่าย เราก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ แต่ต่อไป พยายามเราบ่ปะบ่ห่างดอกเนาะเราก็สิเฮ็ดไปซั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องก็อย่าปะอย่าห่างกันเนาะติดตามรับชมกันต่อไปเนาะ เราก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะถึงว่า สิ บ่ดีบ่งามก็ เราก็ถือว่าเราตั้งใจเฮ็ดกันเนาะ เผอิญมื้อนั้นเนาะ ถ่ายคลิปซอยจุเนาะ เสียงเพลงเพิ่นแทรกแต่นี้เนาะมันแทรกเข้าหั้น เข้าคลิปเฮาหั้น เฮาก็บ่คิดดอกมันสิติดลิขสิทธิ์แล้วเนาะ ลงไปมันก็ แจ้งเตือนว่ามันติดลิขสิทธิ์เนาะ นี่ทาง YouTube เพิ่นแก้ไขแก้ไขให้เนาะ YouTube เพิ่นแก้ไขให้ เฮาได้เข้าไปเบิ่งว่ามันติดลิขสิทธิ์เฮาก็สิลบออก แต่เฮาก็ บ่ทันลบเนาะเฮาเบิ่ง YouTube แก้ไขให้เนาะเฮาก็ไปตัดเสียงตัวนั้นออกเนาะเสียงช่วงหนึ่งอะเนาะทุกคนเนาะคลิปซอยจุ มันบ่มีเสียงระยะหนึ่งหั้นเนาะเป็นเป็นเสียงเพลงแทรกเข้าเนาะแรงขนาดเสียงเพลงนะเนาะ YouTube เพิ่นก็ได้ทำการตัดออกเนาะส่วนนั้น เราก็เลยบ่ได้ลบคลิปนั้นออกเนาะ คนเนาะ เราบ่รู้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนาะ แต่มันติดลิขสิทธิ์ ความผิดพลาดมันสอนให้คนเรียนรู้เนาะคนเนาะ เทื่อหน้าเราก็บ่บ่เฮ็ดบ่อัดอีกคลิปเวลาเขาร้องเพลงร้องอิหยังเนาะ คอยรู้ไปเทื่อละก้าว เทื่อละเล็กเทื่อละน้อยอ้าย มันก็ทันอืม พอดีแซ่บพี่น้อง หอมแดง แก้เผ็ด จักแก้เผ็ดว่าจักเพิ่มเผ็ดเนาะ เพิ่มเผ็ดบ่ อืม เสียบไม้มื้อนั้นเนาะ <laughs> คลิปซอยจุเฮาแหละ เฮาบ่รู้เนาะ คิดว่าเสียบปั๊บมันก็สิได้แล้วเนาะ เฮาเสียบแล้วก็เปิดไว้อยู่แต่ว่าเราบ่ได้ตั้งค่าตั้งหยังเนาะมันบ่ได้ เสียบไมค์เฮาเนาะ จั่งใดจะว่าเสียงรบกวนหลายแท้คิดว่าก็เลยไปแชตถามเพิ่นว่ามันเป็นจั่งใดอะใช้งานแบบใด เพิ่นก็บอกตั้งค่าก่อนนั่นนี่เนาะมันก็เลยตั้งค่ามันก็ได้เนาะ จักได้หรือยังเนาะ เราบ่ได้ใช้ บรรยากาศเงียบๆเนาะ แบบนี้นี่เหมาะสมอยู่ เหมาะกับการถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะทุกคนเนาะ บ่เสียงดังบ่บ่รบกวนหลายเนาะ เสียงรบกวนหลายมันจักจั่งใด ผู้เบิ่งเราก็บ่มีบ่มีสมาธิเบิ่งเนาะจักเสียงหยังเสียงหยัง เราผู้อัดคลิปเราก็ มันบ่สงบเนาะมันบ่คัก กับการอัดคลิปอันหยัง นี่ป้าซะ เด็กน้อยอยู่เรือนเนาะจะอัดอยู่เรือนกันนั่นเด็กน้อยกวนนี่ นี่มันอยู่เรือน เรือนน้าสาว เพิ่นเฮ็ดแต่ทันแล้วเนาะ ยังแต่ คันไดแล้วก็ ทาสี ไอ้ข้างนอกข้างในทาสีเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ว่าสิขึ้นเดือนนี้แหละ เดือนนี้เดือนหน้านี่แหละเนาะ เรือนสไตล์โมเดิร์น ที่เราบอกในคลิป คลิปนั้นเนาะคลิปที่เราถ่ายมาก่อน ความกิน พอดีกิน เนี่ยตัวตัว เดี๋ยว ฮ้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พยายามว่าเฮ็ดคลิปสิบ่อยากตัดบ่อยากบ่อยากตัดคลิปหลายเนาะ มันมัน มันบ่มีแบบบ่มีสีสันแบบบ่บ่งามเนาะเราตัดคลิปหลาย แต่ว่า บางทีก็เสียง บางทีก็เว้าผิดเว้านั่นแน่เนาะคนเนาะ เราเว้าผิดหลาย ก็เลยตัดออก ส่วนหลายในตอนที่เราเปิดคลิปเปิดหยังเนาะทุกคนเนาะจักเว้าเกอะกะนี่นั่นนี่เว้าผิดเว้าหยัง เว้าผิดเว้าถูกเนาะ เลยตัดออก คันเฮ็ดเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็สิลึงเองเนาะลึงโตเองเนาะ ก็สิลึงไป สิเว้าของ สิเว้าจา เว้า จาทักทายของแน่เนาะ ว่าบ่ทันของซักหยังเนาะ คุย ว่าสิลองอัดคลิปแบบ ถ่ายคลิปปั๊บ แต่ว่า สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เปิดคลิปแล้วก็สิบ่ปากบ่เว้าหยังเนาะ ว่าสิเฮ็ดแบบนั้นเนาะ แบบสิบ่ปากบ่เว้าหยังกินแบบกินอย่างเดียวเนาะคันว่าคลิปกินก็ได้เนาะ ถ้าเป็นคลิปที่ว่าบ่เกี่ยวกับอ่า กับเรื่องแบบอธิบายนั่นนี่เนาะอาจจะ ว่าสิลองเฮ็ดอยู่ คลิปใดคลิปหนึ่งเนาะ บางเทื่อว่ามีคนเบิ่งหลาย อาจจะว่า แบบความรู้สึกเนาะมาเฮ็ดคลิปแล้วก็ บ่ปากบ่เว้าจักจั่งใดเนาะมันเงียบเหงาจั่งใดบ่รู้เนาะ อาจจะเว้าอยากว่านั่นนี่เนาะอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับรู้ไปนำกันเนาะ มันมี สีสันเนาะกับคลิปเราเนาะเว้า เว้าหลายเลยเนาะก็บ่รู้เนาะแต่ละคนน่ะบางทีก็ ผู้ลางคนก็บ่มักเนาะเว้าหลาย ผู้ลางคนก็มักเนาะ กินก้อยปลาเด้เนาะคนเนาะ หาปลามาก้อยบ่ กล้องหน้าเบิกแจ้งบ่ได้เนาะคนเนาะมันอยากยิ้มยับยิ้มยับนะมันเป็นแบบ มันจอแตกนะ จอโทรศัพท์มันแตก ใส่กล้องหน้าถ่าย บ่อยากงาม กล้องหลังงามอยู่ แต่ว่า บ่มีตากล้องเนาะกล้องหลังมันก็ลำบากแน่เนาะ ตูดออกตูดเข้าอยู่นั่นเนาะสามสิถ่ายได้เนาะคน ถ้าเป็นสถานที่ที่ดี แบบที่แจ้งๆแน่ก็ถ่ายได้อยู่โอเคอยู่ เหนียวเหนียวอวดตัว ในคลิปอันนั้นเนาะคลิปที่ว่าเรากิน กินอิหยังเกาะ มักมะระส้มมันเนาะทุกคนเนาะคลิปคลิปนั้นเนาะ อัดคลิปในมื้อนั้น เผอิญว่าเนาะ มีคนหนึ่ง คอมเมนต์เนาะ เขาคอมเมนต์ก็ คอมเมนต์แรงเกิน เว้าถึงพ่อถึงแม่เราเนาะ เราก็บ่ได้อธิบายและเราก็บ่ได้บอกเพิ่นว่าเราเป็นทหารเด้อจั่งซั้นจั่งซี้เนาะเราแค่ใส่ชุดเสื้อทหารซื่อๆเนาะ เราใส่เสื้อทหารซื่อๆล่ะ คือในลาวเรานี่เนาะ ใส่ชุดทหารใส่เสื้อทหารหยังแหน่นะขอแต่บ่ไป อ่าไปสร้างปัญหาหรือว่าไปเฮ็ดให้ อ่า ราชการทหาร เสื่อมเสียก็พอแค่นั้นเนาะเราใส่ใส่ได้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเราใส่ในทางที่มันถูกเนาะ เราบ่ได้ใส่เป็นในทางที่ผิดเนาะ ข้อยใส่เสื้อทหารข้อยใส่ออกแรงงานข้อยข้อยใส่เสื้อฮะอืม ข้อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานข้อยใส่เสื้อทหารแบบทหารหั้นมัน มันสบายเนาะ มันเฮาการซักการหยังเฮาก็สบายเนาะ ใส่ เพิ่นพัดคอมเมนต์ว่าทหารทหารแม่มึงตี้สักลายเต็มคอเต็มโตซั่นโห แฮงเกินเนาะ คันเจ้าบ่อยากเบิ่งเจ้าก็บ่ต้องเบิ่งเนาะเลื่อนผ่านก็ได้ก็บ่ว่าหยังดอกเนาะบ่โทษบ่ว่ากันดอกเนาะเจ้าบ่อยากเบิ่งเจ้าก็แค่เลื่อนผ่านบ่เบิ่งก็ได้เจ้าเบิ่งแล้วเจ้าเข้ามาด่าข้อยจั่งซั้นเนาะ ข้อยก็บ่ได้บอกนะว่าเออข้อยเป็นทหารเด้อซั้นซี้เนาะข้อยเฮ็ดเวียกเด้อข้อยบ่ได้เฮ็ดงานข้อยก็อธิบายให้มื้อนั้นเนาะ งานบ่แม่นการนะฟังดีๆเนาะ ข้อยว่า เจ้าผู้ที่เว้าข้อยหา ว่างๆก็ไปหาเช็กสมองแหน่เด้อเช็ก ความทรงจำแหน่เด้อไปหาแพทย์หาหมอแหน่เนาะ วันๆอย่าไปหาด่าหาป้อยคนอื่นหลายบ่อยากเบิ่งคลิปเขาก็เลื่อนหนีเลื่อนผ่านก็ได้ เขาบ่ได้ว่าหยังคนที่เขา คนที่เขามักเราก็มีเนาะแต่สำหรับเจ้าบ่มักบ่อยากเบิ่งเราก็เลื่อนผ่านบ่ว่าหยังดอกบ่ว่ากัน ดีกว่าที่เขามาด่าหมู่เนาะ ต้องด่ากัน เราก็บ่ได้ตอบอิหยังเพิ่นดอก มีแต่ตอบว่า ตอนใดข้อยบอกเจ้าเป็นทหารข้อยก็ตอบเพิ่นแค่นี้เนาะบ่ได้ตอบด่าป้อยเพิ่นดอกอย่างเพิ่น อยากด่าอยากป้อยก็ช่างเพิ่นเนาะ เพิ่นมีความสุข การที่เพิ่นด่าเราเพิ่นมีความสุขก็ให้เพิ่นด่าไป สักลิ้นสักลายแนวนี้ก็เนาะ บ่ได้เฮ็ดให้ ประเทศชาติบ้านเมืองไผเดือดร้อนนำดอกเนาะ สักลิ้นสักลายก็ใจเรามักซื่อๆเนาะ หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียก็หาด้วยตัวเองเนาะ บ่ได้ขอผู้ใดใช้เนาะ นั่นน่ะอย่าไปหาด่าหาป้อยกันเนาะมันบ่ดี เบิ่งแค่ความเพลิดเพลินเนาะเบิ่งแค่ความบันเทิงพอเนาะสิ่งใดที่เราบ่มักก็บ่ต้องเบิ่ง ข้อยสักลายสักอิหยังไปนี่ข้อยก็บ่ได้อธิบายบ่ได้บอกให้ เยาวชนหรือว่าบ่อยากได้บอกให้พ่อแม่พี่น้องว่าเออเอาตามข้อยเด้อสักตามข้อยเด้อนั่นนี่เนาะก็บ่บ่ได้บอกเนาะบ่ได้ว่านั่นน่ะเนาะ แต่ว่าสิ่งใดที่ว่าคิดว่ามันดีนะก็ไปเอาไปนำใช้ได้เนาะสิ่งที่ว่าเราเว้าไปหรือว่าสิ่งที่เราการกระทำเราเนาะให้มันดีเราก็ ไปใช้เนาะ สิ่งที่มันบ่ดีก็ บ่ควรเก็บไปใช้เนาะทุกคน เข้าใจตรงกันเนาะ ไอ้ผู้ที่มาด่าเราก็ได้ เพิ่นก็คนลาวหั้นแหละ ผู้ที่มาด่าเรานะคนลาว บ่ด่าตัวเอง คันด่าข้อยเองข้อยก็บ่ว่าดอกเนาะ บ่ถึงแม่ข้อยนะ ก็อยากเจ็บจี๊ดเนาะ คนเฮามันมีพ่อมีแม่เนาะ ก็เจ็บ เจ็บจี๊ดเลยเนาะ ว่าถึงพ่อถึงแม่ มันไม่เฟี้ยวว่ะเนาะ ลูกผู้ชายหาด่าพ่อด่าแม่กันนะ ไม่เฟี้ยว คุยเป็นคุย จะเอามาให้พวกเพื่อนกินอีก พวกเมียพวกป้ายัง โอ้ยอย่าไปกินผู้เดียวบ่ว่าซั่นเนาะเมื่อกี้นะ หมอพยากก็ตามมันตินำมันติว่ากินนำกันติว่าจะขาวกล่องนะง่ายกล่องเนาะ มาเบิกเขา ง่ายกล่องพอนี่ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามารับชมขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะ ที่เข้ามารับชมรับเบิ่งเฮาเนาะทุกคนเนาะแต่ต้นจนจบเนาะก็ฝากฟังนำแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เฮาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาได้เฮ็ดคลิปต่อไปกันเนาะทุกคนเนาะอย่าพาเบื่อเบาหน่ายกันเนาะทุกคนเนาะอยู่นำกันต่อไปกันเนาะยาวเลยเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มากินกระทันเนาะกินส้มให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะทุกคนเนาะเนื่องจากเราบ่ได้ลงคลิปมา สองสาม วันแล้วเนาะทุกคนเนาะ ย่านมันช่องเฮามันสิว่างเนาะมันบ่มีคลิปลงเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจหลายๆเนาะขอลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะสบายดี